เอาขอสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเตรียมงานนะครับทำบุญ นะครับขึ้นบ้านใหม่ในปีที่2นะครับ ปีแรกนั้นเจอโควิด นะครับก็สรุปว่าทางไกลไม่ได้มานะครับทางอุตรดิตถ์ทางกรุงเทพทางอะไรไกลๆไม่ได้มานะครับมาปีนี้นะครับก็รู้สึกว่าบางเบานะครับก็เลยจัด ทีนี้ทางอุตรดิตถ์นะครับแม่โก้ พร้อมทีมงานนะครับก็มาช่วย เรื่องของ ผัดไทย นะครับผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศล แล้วก็ทางกรุงเทพนะครับ กรุงเทพก็ มาตุ๊ก ครอบครัวนะครับ แล้วก็นะ ลูกตั้มเด่นนะครับ แล้วก็ น้องแจ๊สปุ้มนะครับพร้อมลูกๆนะครับมา ร่วมบุญนะครับแล้วก็แถวบ้านเราก็ใกล้ๆเคียงนี่นะครับ มาร่วมกัน ก็ยังไงก็ร่วมกันนะครับใครอยากจะร้องเพลงอะไรก็ มากดเอาเลยละนะครับกดต่อคิวต่อคิวร่วมสนุกกันนะครับ ท่านคงจะเห็นกองผ้าป่านะครับ อันนี้ผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อสมทบ นะครับสมทบทุนนะครับ ในการสร้างศาลาหอฉันนะครับของ สำนักสงฆ์อนันทคีรีนะครับ พอดีเราไป นิมนต์พระคุณเจ้านะครับสายหลวงปู่ชานะครับเป็นพระฝรั่งนะครับ ชื่อท่านก็คืออาจารย์อาจารโลนะครับ เป็น พระต่างประเทศแต่ว่า ได้สัญชาติไทยแล้วนะครับโดยรัชกาลที่10นะครับ ได้สัญชาติไทยเรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่บ้านแก่งงอยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีพระ มา ที่รับนิมนต์ไว้ก็9รูป แม่ชี1รูปนะครับ ก็เป็น10นะครับเราก็จะเตรียมอาหารไว้บนโต๊ะ ตอนเช้านะครับเตรียมไว้บนโต๊ะ ก็นิมนต์ นะครับช่วงที่ท่านเจริญพุทธมนต์อะไรเสร็จเรียบร้อย ท่านก็จะอุ้มบาตรลงมาก็ในช่วงนั้นก็อยากให้ ผู้ชายที่แข็งแรงนะครับคอยรับบาตรให้ท่าน นะครับเพราะว่าท่านจะได้ตักแบบถนัดหน่อยมีคนอุ้มให้นะครับ อันนี้ฝากทุกท่านพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น บุญเป็นกุศลนะครับเพราะว่าเป็นพระสายปฏิบัติฉัน อาหารเวลาเดียวนะครับ 3 โมงเช้านะครับ ช่วงที่ท่านเสร็จแล้วใครที่คิดว่าอุ้มบาตรแล้วไม่หล่นนั่นแหละ คิดว่าอุ้มบาตรแล้วไม่หลุดไม้หลุดมือน่ะขอความร่วมมือนะครับ ถือว่าท่านมาทำบุญได้บุญ อันยิ่งใหญ่ด้วยนะครับเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ถือว่าอยากให้ท่านได้บุญได้กุศลนะครับแล้วก็ผ้าป่านะครับ เราก็ได้ทำบุญ ไม่ต้องทำกับเจ้าภาพก็ได้นะครับแต่อยากให้ ร่วมทำผ้าป่านะครับเพราะเป็นการสร้าง อาคารหอฉันนะครับให้พระคุณเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็อยากให้ท่านร่วมทำบุญเป็นผ้าป่าเลยนะครับ จะได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับสร้างศาลา สร้างบ่อก่อศาลาทำถนนเนี่ยได้บุญนะครับได้บุญมาก นะครับเวลาเราทำอะไรก็จะได้ไม่สะดุดนะครับจะได้ราบรื่นเจริญร่ำรวยรุ่งเรือง นะครับการทำบุญครั้งนี้ก็เผื่อแผ่ไปยังญาตินะครับญาติที่เสียชีวิต ทุกท่านเลยนะครับที่ท่านใดที่มาร่วมคิดว่าญาตินะครับ เสียชีวิตแล้วเราก็อุทิศบุญให้ได้เลยนะครับเพราะว่า ถือว่างานนี้เปิดนะครับเปิดให้ท่านได้อุทิศบุญให้ญาติญาติด้วย นะครับบอกกล่าวทางแม่ย่านะครับตรงศาลข้างหน้าแล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีนะครับเทวดานะครับให้เปิดนะครับพรุ่งนี้พระคุณเจ้าแล้วก็แม่ชีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับ แม่ชีที่ อายุค่อนข้างยังน้อยนะครับแต่ว่าปฏิบัติไปได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ เราก็จะได้บุญ มากมายนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็สำหรับอาหารนะครับแม่ครัวคงจะคุยกันไว้แล้วกับแม่โก้เนาะเรื่องอาหารพรุ่งนี้ ก็ยังไงก็ให้ แม่โก้ก็ต้องตื่นกับทีมงานแต่เช้าแหละพรุ่งนี้ 2:30 นะครับ 2:30 เรา ไปรับพระคุณเจ้านะครับ 2:30 ท่านมาเจริญอะไรเสร็จก็น่าจะ 3 โมงกว่านะครับช่วงที่ท่าน ฉัน ภัตตาหารเสร็จนะครับเราก็นิมนต์ท่าน เทศนานะครับ แสดงพระธรรมเทศนานะครับตามอัธยาศัยท่านนั่นแหละ นะครับเสร็จแล้วท่านก็จะมอบวัตถุมงคลนะครับขอท่านนะครับ บอกพระอาจารย์พิมพ์เพลงไว้เลย บอกพระอาจารย์ญาติทางไกลมานะครับทางไกลมา ขอเป็นสิริมงคลเถอะนะครับไม่รู้ว่าท่านจะ พิจารณาอะไรให้เรานะครับพรุ่งนี้ ก็ยังไงก็อยากให้ท่านอยู่ร่วมพรุ่งนี้แหละจะได้รับสิ่งมงคล อันเป็นสิริมงคลแก่เราแก่ครอบครัวนะครับในช่วงของใกล้วัน ปีใหม่แล้ววันนี้ก็28นะครับ29 30 31นะครับไม่กี่วันก็จะเป็นปีใหม่2565แล้ว นะครับก็ ยังไงก็ อวยพรให้ก่อนนะครับท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับก็ให้ท่านได้มีความสุขความเจริญร่ำรวยทำอะไรก็ให้ได้ดีทุกอย่างนั่นแหละไม่สะดุดนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมนะพระป่ายังไงก็อยากให้ท่านทำบุญมากๆเลยนะครับการสร้างพระป่าเพราะว่าเป็นการสร้างศาลาหอฉัน ให้กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้บุญได้กุศลมากนะครับ อันนี้นำสิ่งดีๆนะครับมาให้ทุกท่านนะครับ นะตุ๊ อิ่มอย่าง <laughs> อยากให้มาคุยหน่อยว่า10 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาเลยนะครับถือว่า10 ปีได้ นะครับนตุนี่ก็อยู่โน่นกรุงเทพนะครับกิจการอะไรเดี๋ยวท่านนตุเล่าให้ฟัง10 ปีไม่ได้มานะครับเชิญครับตบมือให้นตุหน่อย ครับ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวผมดูกล้องก่อน <laughs> โอเค <laughs> ตามสคริปต์
กับผมนะครับชื่อสุรศักดิ์แต้ลิ้มนะครับหรือว่าตุ๊นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มาที่นี่เนี่ยเมื่อ10 กว่าปีก่อนละ10 ปีก่อนแล้วไม่ได้มา
เสียงดังมันไม่พอเสียง
ครั้งนี้ได้มาถือว่าได้มาทำบุญบ้าง ของพี่ แนวดีพรหมประศรี และคุณพี่สรัญ ชัญญนันท์พรหมประศรี แห่งภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
ครับ
นะฮะ แต่ผมยังไงก็ขออวยพรนะให้คุณพี่แนวดีนะฮะแล้วก็พรหมประศรี
มาเดี๋ยวจะเพิ่งอวยพรเนี่ยพูดถึงงานที่ก่อน
ไม่เป็นไรครับผมก็เขินเหมือนกันแล้วก็คุณพี่
เออ
ชัญญนันท์พรหมประศรีนะฮะแห่งภัทรวดีไฮโดรฟาร์มขอให้มีความสุข
ครับ สาธุสาธุสาธุ
ครับผม ความเจริญในชีวิต กิจการเจริญเติบโตครับผม
ครับ สาธุ
ครับตลอดปีนี้และปีต่อๆไปนะครับ
ครับสาธุครับครับ
ครับผมขอบคุณมากคร
ครับ
ับผม
ขอบคุณครับพี่
มาแบบสคริปต์สั้นๆนะครับก็ได้ใจความนั่นแหละก็ ถือว่าเป็นน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจที่แสดงว่า มาอวยพรนะครับช่วงทำบุญด้วยไม่ค่อยได้เจอกันนะถือว่าตั้งแต่โน่นก็10 ปี แบบไปมาหาสู่ยากต่างคนต่างมีภารกิจ นะครับของท่านท่านก็จะส่งของ ระบบครอบครัวระบบ ห้างหุ้นส่วนครอบครัวใช่ไหม <laughs> เป็นหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับก็ มีแต่ความเจริญแหละนะครับ เอาทาง นอนนะครับมาท่านหนึ่งนะครับมา คุยอะไรหน่อยก่อนเดี๋ยวจะให้น้องแอนร้องเพลงนะเดี๋ยวมาคุยก่อน นะครับมีความรู้สึกแล้วก็อวยพรให้สักหน่อย นะครับทางน้ำปาดนะครับอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เชิญครับสักท่านหนึ่งนะครับมา ถือว่าได้บุญได้กุศลร่วมกันนั่นแหละได้มาพูดคุยว่า ช่วงผมเพราะว่าผมบันทึกไว้ในช่อง YouTube นะครับช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม นะครับอยากให้ท่านพูดถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยเรื่องโควิดที่ผ่านมานี่มันลำบากยากแค้นยังไงบ้างนะครับ แก้ปัญหากันยังไงและอยู่กันยังไงนะครับ ส่วนทางฟาร์มเรานี่โชคดีนะครับโชคดีที่ได้ลูกชายน้องโก้น้องจิ๊บ นะครับเป็นกำลังหลักอีก ทั้งสองคนนี่แหละเป็นกำลังหลักให้กับทางฟาร์มเรา นะครับ ตอนนี้มี150 โต๊ะ กำลังจะขึ้นอีก50ก็เป็น200โต๊ะ โดยที่ลูกโก้กับจิ๊บนะครับเป็นผู้บริหารจัดการให้ทุกอย่างทั้งหารังทั้งอะไร หาตลาดนะครับก็ถือว่า โชคดีทั้งสองนั่นแหละทั้งลูกโก้กับภัทรวดีไฮโดรฟาร์มด้วยนะครับที่มาถือว่าเป็นหุ้นส่วนนะครับในการทำบุญทุกครั้งด้วยนะครับ มาทางอุตรดิตถ์นะ เชิญครับ โก้แทนใช่ไหม มาโก้
ครับก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ผมนะครับก็โก้นะครับ ก็ บ้านเกิดนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอน้ำปาดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาจากพลัดจับผลูมาอยู่ที่นี่ ก็น่าจะ3 ปี
ถาม
3 ปีนะครับ ก
ช่
็
วงโควิดช่วงก่อนโควิด <laughs>
ครับ ก่อนโควิดนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่กับพ่อแนวดีนะครับ กับแม่เกดนะครับ ก็ตั้งแต่มาตั้งแต่ เขาเรียกอะไรมาตั้งแต่มาซื้อผัก5 ถุง 10 ถุง อะไรประมาณนะครับ10 โล 20 โลอะไรนะครับ
ว่าเป็นโลก่อน
ก็ ครับ ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าหาตลาดแล้วก็จัดการตลาดได้มากขึ้นนะครับจน น่าจะ 80% นะครับ 80% ของฟาร์ม นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพ่อ แนวดีนะครับแล้วก็แม่เกดนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับพี่ ศิลาพี่น้อยนะครับพี่วัน
คือทีมงานภัทรวดี
ทีมงานนะครับพี่ทูลนะครับทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่ เรียกได้ว่าคอยช่วยเหลือแล้วก็ support ตลอดนะครับให้ความรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งแต่มาตั้งแต่แรกๆนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับทำบุญตักบาตรนะครับ ก็ ตักบาตรที่บ้านที่นี่นะครับก็เป็น2 ปีนะครับก็
ปีที่สอง
2 ปีนะครับปีที่แล้วก็จัดนะครับก็ ทาง หลายๆจังหวัดก็ต่างจังหวัดไม่ได้มานะครับไม่ได้มากันนะครับทางน้ำป่าอุตรดิตถ์ถือ เกือบจะพร้อมนะครับครบ ทั้งญาติพี่น้องนะครับหลายๆ จังหวัดนะครับก็ได้มากันในปีนี้นะครับที่แรกว่าจะจัดในวันที่31นะครับที่คุยกับพ่อ
กะเขาดาวด้วย
ครับกะว่าจะเข้าดาวด้วยหรืออะไรนี้ทีนี้ก็ติดอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างว่านะครับวันที่31ก็
<laughs>
ทางด้านญาติหรือว่าครอบครัว
ก็ยังจัด
หลายๆคนก็จะอยู่บ้าน กันนะครับก็จะไม่ว่างกันวันที่31นะครับก็ได้ถือ ฤกษ์งามยามดีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับได้ตักบาตรทำบุญร่วมกันนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ ทางด้าน
แม่ครัวเหรอ
แม่ครัวนะครับมาจากอำเภอน้ำปาดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็
ยกทีม
คล้ายๆว่าทางน้ำปาดกับทางปอก็พูดภาษา
ใก
เดียวกันเนี่ยครับมาก็คุยกันรู้เรื่องนะครับไปมาหาสู่กัน
ล้ใกล้เคียง
ตลอด นะครับก็ของผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มด้วยนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับและก็ อาจจะ ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับจากน้ำปาด นะครับลูกชายนะครับน้องโก้น้องจิ๊บ นะครับ แต่ว่าปีใหม่นี่31นี้เราก็จะเคาน์ดาวน์อยู่เฉพาะนะครับก็มี เรื่องของการแจกโบนัสลูกน้อง เลี้ยงลูกน้องให้ลูกน้องร้องได้เต็มที่นะครับนะตุ๊กวันที่31ให้ลูกน้องร้องได้เต็มที่เฒ่าแก่นั่งดูอย่างเดียวนะครับห้ามยุ่งครับ <laughs> โอ้ยปล่อยให้เขา บริหารจัดการเรื่องเสียงเพลงนะครับ เรื่องของตลาดนะครับลูกชายโก้นะครับก็ได้แนะนำทางตลาดหนองคายมาให้นะครับเราก็ได้ ทั้ง จอยนะครับจอยอยู่หนองคายนะครับ น้องจอยกับใครนะแฟนเขา น้องมดนะครับ เขาติดธุระนะครับไม่ได้มานะครับก็เขาคงจะเห็นในช่อง YouTube แล้วล่ะนะครับถ้าเราลงไปเพราะว่าเขา ในนั่นช่องอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับสุดท้ายฝากช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับ เข้าไปแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง เป้าหมายของ <coughs> การทำช่อง YouTube นะครับก็คือ ถ้าบรรลุเป้าหมายก็คือ 1,000 คนนะครับผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับแล้วก็การดูชั่วโมง นะครับก็ 4,000 ชั่วโมงอันนี้ถือว่า ครบกระบวนของ กฎเกณฑ์ของ YouTube เขานะครับ แล้วก็จะมีโฆษณานะครับโฆษณาเข้ามายังช่องของเรา <coughs> ถ้า FC ท่านผู้ชมนะครับชมช่อง ของเราแล้ว ไม่กดข้ามโฆษณานะครับอันนั้นจะเป็นรายได้ <laughs> รายได้ค่าน้ำมันให้กับเจ้าของช่องนะครับอันนี้ฝาก ท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ คงจะใกล้วันปีใหม่นะครับคงจะจุดพลุจุดอะไรนะครับ มา สยามเมืองยิ้มนะครับ สักหนึ่งผลงานเพลงนะครับจาก น้องแอนนะครับลูกสาวนะครับที่อยู่บ้านนายาวนะครับได้มาช่วย ร้องนะครับ มา คุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวพักก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ <laughs> โอ้ยเด็ก คนอีสานนี่นะโต๊ะแสดงออกเก่งมากนะคนอีสานเลือดอีสาน ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ คือใจสู้อ่ะ ใจสู้แบบกล้าแสดงออกคนอีสาน เลือดอุบลนี่ค่อนข้าง ดี เอาทางน้ำปาด ทางน้ำปาด เชิญครับร่วมกันสนุกสนานนั่นแหละมาร้องอยู่ แต่น้องแอนก็ไม่ได้ต้องช่วยกัน นะครับ ช่วงนี้ มันไฟยังไม่ติดนะครับก็ <laughs> ไฟยังไม่ติดเดี๋ยวเวลาใกล้จะเลิกแล้วไม่อยากเลิก <laughs> แซวเล่นนะ คือ ก็มา กดเพลง ก็คุยไปเรื่อยๆเปื่อยก่อน พูดถึง YouTube เนาะ เราจะมา เอาเพลงร้องไอ้นั่นไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็บันทึกแล้วก็ตัดเอาไว้ บันทึกไว้ดูใน Facebook ก็ได้ แต่ถ้า เอาไปลง YouTube ต้องเช็คก่อน ว่ามันติดไหมถ้ามันติดมาเราก็ต้องลบเสียดาย นะครับลองมาอย่างดีแล้วติดลิขสิทธิ์ <laughs> วอนหลวงพ่อรวยแล้วกัน ถ้าวอนหลวงพ่อรวยไม่ติดแน่ <laughs> ลองรอเพลงหนึ่ง มาหลวงพ่อรวยก่อน อันนี้ไม่ติดหรอกไม่ติดลิขสิทธิ์เพลง <laughs> หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ รวยการเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ จนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่อให้เป็น อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้ มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์ชนะจนขึ้นคอ สวมเลขพันล้านคือข้อ มีความ ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อ ให้ช่วย ขาดที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุขฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสังสจานิ เกรัสสะอพุทธชิตา สัพพโส คุณนิพา สัมปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ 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 ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์ชนะจนขึ้นคอ สวมเหล็กพันล้านคือข้อ มีความ ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่ เคยติดแค่คิดให้ทาน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวงพาน้ำเพียงลมป่วย พ่อรวยโปรดช่วย หนทาง อ้าว มา น้ำปาด <laughs> ไม่งั้นก็ส่งมา คนหนึ่งมาช่วยกัน ร้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันนะครับในการ เตรียมความพร้อมนะครับในการทำบุญนะครับ ในปีที่2นะครับปีนี้ นะครับปีที่3ก็ครบรอบก็คงจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเชิญครับน้ำปาดเชิญครับเชิญครับ น้องแอนเตรียมต่อ เพลงอะไรครับ ข้าวไม่มีขายก็